รุ่งอรุณมาเยือนอีกครั้ง แสงสีทองจับขอบฟ้าเหนือเมือง Lopburi ณ วินาทีนั้น บนยอดกำแพงเมืองเก่าที่สูงตระหง่าน ร่างของ Hanuman ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนที่สุด เต็มตากว่าครั้งไหนๆ ขนสีขาวเหลือบทองของท่าน ลูไปตามสายลมยามเช้า เครื่องประดับทองคำโบราณส่งประกายระยิบระยับล้อกับแสงตะวัน ร่างวานรผู้ยิ่งใหญ่ ยืนอย่างสง่างาม ทอดสายตามองลงไปยังเมือง Lopburi เบื้องล่าง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน มันไม่ใช่ภาพของสัตว์ร้าย แต่เป็นภาพของเทพเจ้าผู้พิทักษ์ ท่านหันมามองทีมงานเป็นครั้งสุดท้าย ราวกับจะฝากฝังเมืองนี้ไว้ แล้วในพริบตาที่แสงอาทิตย์สาดส่องมาเต็มดวง ร่างมหึมานั้นก็ค่อยๆ จางหายไป กลายเป็นละอองแสงระยิบระยับ ผสานไปกับสายลมและแสงแดดแรกของวัน ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าบนกำแพงเมือง และความตื้นตันใจที่เอ่อล้นในอกของผู้ที่ได้พบเห็น นี่คือบทสรุปที่ยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย การอำลาที่งดงามที่สุดของตำนานที่มีชีวิต